ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับช่องวารีคีรินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมแต่งตัวอะไรแบบนี้ แล้วก็ทำไมต้องปรับให้มันเป็นเวลามืดปกติเข้ามาแบบเล่นเกมทีไรมันจะไม่มืดใช่ไหมเราก็จะมาอยากบอกทุกคนว่าเทศกาลวันลอยกระทงมันก็ได้หมดไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้อัดคลิปเรื่องวันลอยกระทงเลย แล้วแต่ว่าตอนวันลอยกระทงเนี่ยเราไม่ได้ออกไปลอยกระทงนะคะทุกคน งั้นเราจะมาลองลอยกระทงในเกมดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไปที่เมนูก่อนนะคะ ไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยทุกคน เนี่ยดูเซฟของเราดิ เนี่ยจริงๆมันก็มีแบบมันก็จะมีเป็นแบบอะไรนะ ไหนดูหน่อย แป๊บนึง เนี่ยงานลอยกระทงอ่ะ เราก็สร้างมาไว้แล้ว แต่เราคิดว่าเราสร้างไม่ค่อยสวย เราก็เลยจะมาสร้างใหม่นะคะ แต่ว่าเราจะแบบไม่สร้างที่งาน เราจะแบบมาสร้างงานลอยกระทงที่บ้านเลยนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปเลือกบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวขับรถไปหาเลือกบ้านแป๊บหนึ่งว่าจะเอาบ้านอะไรนะคะ ไม่รู้จะเลือกได้สักหลังหรือเปล่า เราจะมาหาเลือกบ้านกันนะคะ ว่าเราจะเลือกบ้านหลังไหนเอาไว้ลอยกระทงสระน้ำนะจริงๆบ้านมีสระน้ำก็มีนะ แต่ว่าเราอยากสร้างสระน้ำเองอ่ะ มันจะได้คลิปมันจะได้ไม่สั้นไง ใช่ วนหาบ้านจะเจอบ้านที่ถูกใจไหมเนี่ยทุกคน เอายังไงดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจริงๆบ้านหลังนี้ก็ได้นะ แต่มันก็เปรียบเสมือนบ้านคนอื่นอะทุกคน เหมือนบ้านคนอื่นไง เราก็จะไม่เอานะคะ เพราะว่ามันมีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะขับรถวนไปเรื่อยๆนะ เผื่อจะมีบ้านอะไรที่แบบสวยๆงามๆแบบถ้าเกิดบ้านหลังไหนไม่สวยเราก็จะตกแต่งให้มันเหมือนงานลอยกระทงเองนะคะ โอเค มาไหนลองดู โอเค มากันค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านหลังนี้ก็น่าจะได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลอยกระทงที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ มา โอเค เนี่ยบ้านหลังนี้แหละ ถึงแล้ว เลือกบ้านหลังนี้ก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดงานลอยกระทงที่บ้านหลังนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เราจะมาสร้างสระว่ายน้ำอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูพวกอะไรในเมนูก่อน ในไอเทมอะไรแบบนี้มันมีของเยอะค่ะ เนี่ย อันนี้มันจะมีของตกแต่งเยอะมาก จริงๆในเกมมีของเยอะมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย ว่ามีอะไรบ้าง ในทั้งเกมมีของเป็นร้อยชิ้นเลยมั้ง เยอะมากค่ะ ใครที่มีเวลาก็ไปนับได้นะ เราไม่ค่อยมีเวลา ฮะอัดคลิปก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดนี่แหละ เพราะต้องไปโรงเรียน เฮ้ย อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อวานเราก็ไปแข่งงานกีฬาสีนะ อ่ะ เราอยู่สีเหลืองนะทุกคน ใครอยู่สีอะไรกันบ้างคะ โอเค ไหนดูซิ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เราจะสร้างสระว่ายน้ำยังไงดีคะทุกคน สร้างยังไงดีเนี่ย เดี๋ยว ถ้าเกิดจะสร้างสระว่ายน้ำให้มันง่ายๆอ่ะ เดี๋ยว สร้างแบบให้ตรงนี้เป็นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเซฟด้วยนะคะ ไม่ใช่สร้างอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะลองมาสร้างอะไรให้มันแบบสวยๆงามๆนี่แหละ ลองสร้างดูดิ ไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่า หรือว่าออกมาเละตุ้มเป๊ะ เฮ้ย ไม่ดีเลย เดี๋ยวลองสร้างก่อนเด้อ มันอาจจะออกมาดีนะคะ มันจะดีไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราสร้างเองเนี่ย ปกติถ้าเกิดสร้างเราสร้างไม่ค่อยเก่ง บ้านอะไรสร้างไม่ค่อยเป็น แต่ว่าในที่สุดก็สร้างได้ เพราะว่าค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็สร้างได้ โอ้ยทุกคนนี่เราจะสร้างได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแบบนึงงั้นเอาอันนี้มา copy ก็แล้วกัน ไหนดูสิ เฮ้ย เอาอันนี้ copy แล้วกันทุกคนนะ เอาอันนี้ copy เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค โอ้ยแล้วอันนี้เนี่ย โอ้ยมันต้องให้เท่าๆกันน่ะ ยาก ยากจุงเบยอะ เดี๋ยวแบบนึงมันตรงกันปะเนี่ย มันตรงกันไหมอะ เดี๋ยว มันตรงกันไหมอะ เฮ้ยตรงอยู่นะ ตรงอยู่ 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 เราเลือกเป็นลายไม้หินอ่อน แล้วเดี๋ยวแบบนึงเราขออนุญาตเปลี่ยนสีให้มันเทาๆนิดนึงนะ อ่ะ อันนี้ได้ละ แล้วเราก็จะเปลี่ยนใหม่ แล้วเราก็จะเดี๋ยวตรงนี้ตรงไหมเฮ้ย เหมือนไม่ตรงอ่ะ เดี๋ยวว่าไปว่าตรงมันจะไม่ มันจะไปตรงได้ไงครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ ตรงยัง ตรงยังอ่ะ ตรงยังอ่ะ ตรงยัง ตรงยัง นี่เราจะได้สร้างวะเนี่ย ฮะมันตรงยังเนี่ย หรือว่าจะเอาสระที่เขามีให้ เอาไม่เอาหรอก เอาสระในนี้แหละอยากสร้างเองไง ไม่อยากเอาแบบในเกม อยากสร้างให้มันสวยกว่าที่เจ้าของเกมเขาสร้าง อยากสร้างให้มันสวย ดูดิ แต่จริงๆเจ้าของเกมเนี่ยเขาก็สร้างสวยอยู่นะ แล้วเราก็จะมาสร้าง แต่ว่าสระว่ายน้ำในเกมก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราเห็นหลายคลิปมากเลยในเกมเนี้ยที่เขาไปลอยกระทงที่ทะเล แต่เราไม่อยากอ่ะ ไม่อยากไปซ้ำกับคนอื่นนะ ไม่อยากไปซ้ำกับคนอื่น อยากลอยที่บ้าน เดี๋ยว คนอื่นอ่ะ เห็นไปลอยกระทงที่ทะเลกันเยอะมาก หมายถึงในเกมนี้นะ ความจริงนะไม่รู้มีหรือเปล่า มันต้องมีสักคนแหละ ที่ไปลอยกระทงที่ทะเล ใครไปลอยกระทงที่ทะเลบ้างคะ ดูสิ อันนี้มันก็ยังไม่ตรงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อันนี้ได้ไหม ได้ไหมคะทุกคน อุ้ยได้อยู่นะ เดี๋ยว <coughs> ได้ยัง อุ้ยสวยแล้วอ่ะ สวยแล้ว เดี๋ยว ทำไมมันดูเหมือนไม่ตรง เฮ้ย ไม่รู้มันจะออกมาดีหรือว่าเละ ไม่รู้แหละทุกคน <sighs> เหนื่อย แค่ปรับนิดหน่อยก็เหนื่อยละ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่เหนื่อย เดี๋ยว อันเนี้ย เดี๋ยวขอ อันนี้ว่าใช้อันนี้อนุญาตบินนะคะ ตรงไหม เฮ้ย จริงๆก็ไม่ต้องตรงหรอก ให้มันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้ก็ไป อยากช่างทำอะไรก็ทำไปเถอะ ดูสิ ไหนมีใครลอยกระทงในเกมนี้ แล้วก็ลอยที่หลังเนี้ย เนี่ย บ้านหลังเนี้ย มีใครบ้าง มีใครลอยที่นี่ ในเกมเนี้ย เนี่ย แล้วก็ที่บ้านหลังเนี้ย จะเหมือนกันเลยนะ ตรงไหม ตรงไหม เอ้า ไหนบอกไม่ต้องตรงก็ได้ เอ้า ไม่ตรงอ่ะ ไม่ตรงอ่ะทุกคน มันแบบ ไม่รู้พูดยังไงละ เฮ้ย ตรงสักที เดี๋ยว ให้มันกลายเป็นลายไม้หินอ่อน แล้วก็ ไหนลองปรับอันนี้ใหม่ เดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวนึง เดี๋ยว นี่ได้ไหม เอ้ย อันนี้ได้ไหม เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ว้า <laughs> ไหนดูสิ ไม่รู้พูดยังไงแล้วค่ะ เดี๋ยว ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยได้แล้ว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 ตรงยังเฮ้ยเริ่มออกมาดีแล้ว แล้วเราก็จะเอา ใครบอกออกมาดีคะ นี่แหละค่ะ โอ้โหเอาตัวเองก็บอกมาดีเองเดี๋ยว เราจะทำน้ำนะ ทำน้ำนะคะ โอเค ไม่ต้องทุกคน อย่าพิมพ์ถามว่าน้ำทำอะไรแล้วนะ เราเคยสอนไปแล้วว่าน้ำทำยังไง ใครที่ทำน้ำไม่เป็นก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปนั้นนะคะ ส่วนใครที่ทำน้ำเป็นแล้วก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ดูคลิปนี้ก็ขอให้ดูคลิปนี้ จบแล้วกันนะ <laughs> ดูดิ ดูซิ โอเค โอเค ไหนดูซิ ได้ไหม ได้อยู่นะ แล้วเราจะเอาน้ำสีอะไรดีคะทุกคน น้ำมันก็ต้องสีฟ้า แต่ถ้าสมจริงก็ต้องเป็นสีใส แล้วจะเอาสีอะไรล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ปรับให้มันดีๆ เอาแล้วนี้มัน นี่ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เดี๋ยว ได้ยัง อยากเป็นยังไงก็ช่างคุณที่แหละ ว่าจะทำยังไง ก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไง เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ได้ยังเนี่ยอ๋อได้แล้วนะ ตรงนี้ถ้ามันยังขาวอีกก็ไม่เป็นไร ทำได้แค่นี้แหละ โอ้อยากเป็นแบบไหนก็เป็นไปเลย นำน้ำสีฟ้าดีกว่าโอ้แล้วตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตามงั้นทำแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยว ดูเพลินไหม เห็นการสร้างเนี่ย เล่นมันจริงๆเราเป็นคนที่ชอบสร้างชอบก่อสร้างอะไรในเกมซากุระนะแต่ตอนโตเราก็ไม่ยอมเป็นช่าง หรอกเพราะว่าตอนโตน่ะ ทำเพราะว่าจริงๆทำได้แค่เกมความจริงทำไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนโตงั้นจะทำอาชีพนักแคสเกมแต่ว่าตอนโตเราก็ยังอัดคลิปเรื่องนี้ ก็กำลังอัดคลิปช่องนี้อยู่นะไม่หายไปไหนหรอก กลัวไม่ต้องกลัวเราหายนะ เดี๋ยวโอ๊ย เดี๋ยวค่อยๆปรับขึ้น ปรับขึ้น เดี๋ยว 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 ให้กลายเป็นลายไม้หินอ่อน เฮ้ย เริ่มได้แล้ว แต่ว่ากระทงทำยังไง กระทงมันทำยังไงเนี่ย โอ้ย อยากกลับ เอ้า ลืมปรับให้มันกลายเป็นน้ำเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้มันกลายเป็นน้ำแป๊บนึง เป็นยัง เป็นแล้วนะคะ อ่ะ เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ลืม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นน้ำไม่ได้ อันนี้สิ อันนี้ต้องเป็นน้ำ โอ้ นี่ไง เป็นน้ำแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วขึ้น ขึ้นทางขึ้น ขึ้น เอ้ย <coughs> เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ โอเค ถามจริงกระทงทำยังไงเนี่ย กระทงทำยังไง งั้นเอาเค้กได้ไหม เค้กเป็นกระทงได้ไหม เห็นคนทำหลายคนเลย อ่ะ เอาเค้กเป็นกระทงนะ ทุกคนเคยเห็นกระทงยักษ์กันไหม เราไม่เคยนะ เคยเห็นแต่ใน YouTube อะ กระทงยักษ์จริงๆก็มีนะคะ ใครเคยเห็นบอกด้วย แล้วทำยังไงให้มันไม่เห็นจานอ่ะ มันจะไม่เหมือนกระทงอ่ะ ถ้าเห็นจาน นี่ไง นี่ไง ไม่เห็นแล้ว นี่ไงกระทงยักษ์ โอ้ ยักษ์จัง ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นเขาวางกระทงยักษ์ขายนี่คือมองไม่หยุดแน่นอน โอ๊ย เสียงใคร ตกใจหมดค่ะทุกคน อุ้ย ตกใจหมด เสียงใครมา เอ๊ะ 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 แบบนี้ นี่ ทำไมกระทงมาทะลุได้อะ เดี๋ยวไม่เป็นไร นี่แหละทำกระทงยักษ์ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกระทงอันเล็กดีกว่า เราจะลองมาทำกระทงอันเล็ก กระทงใบตอง เห็นคนทำกระทงใบตอง แต่จริงๆก็เอากระทงสีอื่นแบบอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นใบตองก็ได้อะ แล้วเดี๋ยวจริงๆ เดี๋ยว โอ๊ย แป๊บนึง กดผิด กดผิด เราก็จะทำกระทงนะ มันมีหลายสีกระทงอะ ทำแบบไหนก็ได้ เคยเห็นกระทงรูปเต่าไหม เคยไหม ใครเคย เราเคยนะ กระทงมันก็จะมีรูปแบบน่ารักบ้าง แบบธรรมดาบ้างนะคะ เดี๋ยว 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 แป๊บหนึ่งนะ เอาสีอื่นบ้างเสร็จ <coughs> เอาสีส้มดีกว่า สีส้ม สีส้ม ส้ม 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 เดี๋ยว สีส้มนี่ไง สีส้ม โอเค สีอะไรอีกอะ สีชมพูก็ได้นะ สีชมพูก็ได้นะ กระทงสีชมพูก็มีนะทุกคน ใครที่กลัวพวกโรคระบาดหรือว่าติดโควิดก็อย่าห้ามแอบมาลอยนะคะ ห้ามมาลอยทุกคนลอยที่จังหวัดไหนกันคะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกระทงเหลือง กระทงเหลือง อย่าลืมกระทงเหลือง นี่นี่นี่ เอ้า กระทงเขียวนี่นา ลืมไปว่าจะทำกระทงเหลือง เนี่ย มุ้ย ทำไม เอาจริงก็สวยอยู่นะ แต่ว่าบ้านมันจะไม่มีร้านขายกระทง ถ้าจะมาลอยกระทงที่บ้านเนี่ยก็ไปซื้อเองนะคะ ไม่มีให้ฟรีนะ ไปซื้อ เดี๋ยวแป๊บนึง กระทงอะไรอีกอะ มีแค่นี้ไหม กระทงสีฟ้า มันก็จะดูเหมือนกับน้ำ อุ้ย อย่าเรื่องมาก กระทงสีฟ้าก็ฟ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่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  ได้แล้ว กระทง ถ้าเกิดไม่มีสีอะไรจะให้เลือกแล้วก็เอากระทงสีเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ เอากระทงแบบเดิม <coughs> เอากระทงแบบเดิม เพราะว่าบางคนเขาก็ลอยกระทงสีเดียวกันได้ไง เออ ใช่ สีเหลืองอีกแล้ว ชอบสีเหลืองค่ะ เราก็ชอบสีเขียวแต่สีเขียวมันก็สวยอยู่ กระทงสีขาวไม่มีนะคะ กระทงสีขาวก็เราทำไม่ได้ เดี๋ยว เฮ้ย กระทงแปลกๆ แน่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  ลองไปหาทำกันดูนะคะ มันแปลกที่สุดแน่ๆ เราจะทำกระทงแตงโม ว้าว จะเอาแตงโมใส่ในนั้น อุ้ย บางอันเขาก็เอาเงินใส่ เดี๋ยวเรา แล้วเราจะทำเงินยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำ เดี๋ยวเราจะลองเอาเงินใส่ นี่นี่นี่ เอาอันนี้ให้มัน ให้ จริงๆ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ส้มหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ส้มนะ นี่ อันนี้มันก็ดูเหมือนเงินนะ เราจะลองใส่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเซฟอันนี้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดลองเอากระทงแตงโมออกอะ ถ้าเกิดเราเอากระทงแตงโมไม่พบเงินแสดงว่าในเกมซากุระน่ะ ในเกมเนี้ยมันสามารถเก็บเงินในกระทงได้ แต่มันเก็บไม่ได้หรอกทุกคน นี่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  นี่นี่นี่แล้วเราก็จะใส่แตงโมลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยยังไม่ถึงเลย watermelon อยู่ไหน watermelon watermelon อยู่ไหน หาไม่เจอ watermelon เหรอ เดี๋ยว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  ที่ขึ้นต้นด้วย W นี่ไง watermelon แล้วก็ปรับให้มันแบบ ใหญ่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  นี่นี่นี่แตงโมลูกใหญ่แล้วจะลองใส่เงินลงไป นี่ไง กระทงแตงโม เอ้า แตงโมออกมาจากกระทง เฮ้ย แตงโมออกมาจากชามเหรอ เดี๋ยวสงสัยไอ ชามมันจะเล็กเกิน อ่ะ มันจะใส่แตงโมได้ นี่ไงใส่ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันใส่ได้ นี่ไง หุย เอ้า แปลกๆอยู่นะ เดี๋ยวเอาชามใหญ่กว่า เอาชามใหญ่กว่า อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้เป็นเงิน ชามใหญ่กว่ากระทงก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเงินเหรอ โอ๊ยทำไมขี้ลืมจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่ไงแตงโม นี่ไง โอ้ได้มาแล้วแตงโมลูกใหญ่มากทุกคนหุย <coughs> อัดไปก็หิวแตงโมไปนะ แต่บ้านเรามีขนมเยอะละ ไม่ต้องกินหรอกแตงโม ไม่รู้จะกินอะไร กระทงขนมปังยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวลองเอาชามเหมือนเดิม ชามเอาไว้ทำกระทงใส่ขนมปัง แล้วอะไรมันจะเป็นขนมปังได้ เออ จริงๆมันต้องมีเทียนด้วยนะกระทงน่ะ ขี้เกียจปัก ขี้เกียจปักอะ่ะ ทุกคน ขี้เกียจปักเทียนในกระทง เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีชามบ้าง เอาตรงนี้ข้างในต้องเป็น น่าจะต้องเป็นผู้ชายลอยสีเขียวแล้วกัน โอเค แล้วก็จะลองทำอ๋อ นี่ไงกระทงขนมปังเราก็คิดออกแล้วนะ เอาแบบ อะไรนะ เอา โอ๊ย อันนี้ไม่ได้ทิชชู่เหรอเอ้ยไม่ใช่ทิชชู่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมอ่ะไม่ค่อยได้เล่นก็นี่ไงนี่ไง เราจะเอาวงกลมอันเนี้ยมาเป็นขนมปัง เอานี่ไม่ใช่วงกลมเนี่ยมันครึ่งวงกลม ตายตายตายเนี่ยจะเจอวงกลมไหมเนี่ย อันนี้ไงนี่ไงเจอแล้ว นี่นี่นี่ นี่ไงเป็นขนมปังนะ ขนมปังก้อนเล็กๆนี่แหละ ก็จะให้เป็นสีเนื้อ สีเนื้อเนื้อนะ เดี๋ยวเราจะรีบอัดคลิปนะ รีบอัด รีบอัด ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ เอาจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ขนมปังลงไป เฮ้ย เอ้ย เอาจริงๆนะ ขนมปังจริงๆก็เหมือนอยู่นะ เหมือนขนมปังอ่ะ อันนี้ขอ ใส่ดอกไม้จริงๆก็ได้นะ แต่เราไม่อยากใส่ ใส่แค่อันเดียวพอ จะมีเด็กเก็บกระทงไหม เก็บเงินในกระทง ห้ามเก็บเงินในกระทงนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเก็บเงินในกระทง เดี๋ยว ถ้าเกิดป้าจับได้น่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาตัวเองน่ะ จะเอาตัวของใครที่เก็บกระทงน่ะ ป้าจะถีบลงน้ำ <laughs> นี่ไงได้แล้ว อุ้ย เอาจริงๆเหมือนอยู่นะ เออ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย